สวัสดีค่ะ หวานจากช่องหวานหวาน Channel ค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูตำค่ะตำปูปลาร้าผลไม้รวมค่ะ วัตถุดิบหลักๆเฮาก็มีน้ำปลาร้าปูดองกระเทียมพริกแห้งน้ำตาลปี๊บกุ้งแห้งถั่วลิสงแล้วก็บักเขือเทศ ส่วนผลไม้ที่เฮาเอามาตำก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะหวานเลือกมาเป็นบักม่วงบักสาลี่บักแอปเปิลบักสีดาแล้วก็ทับทิมจ้ะบักสีดาเป็นภาษาอีสานภาษาไทยเอิ้นว่าฝรั่งนะคะ เฮาก็ได้หั่นเป็นลูกเต๋าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนี้เฮาก็มาหั่นแอปเปิลให้เป็นลูกเต๋าจ้า นอกจากผลไม้ที่หวานเลือกมานี่ก็ยังมีผลไม้อื่นๆที่เฮาสามารถเอามาตำได้นะคะ อย่างเช่นองุ่นสับปะรดกีวีข้าวโพดจั่งซี้ค่ะ สามารถเอามาตำได้นะคะ จ้าหั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำนะคะ หลังจากที่เฮาหั่นแอปเปิลแล้วเฮาก็สิหั่นสาลี่ต่อไปนะคะ ตอนหวานแนะนำเครื่องปรุงเฮาสิสังเกตเห็นว่าบ่มีบักนาวนะคะ เพราะว่าบักม่วงที่หวานเลือกมาตำนี่เป็นบักม่วงส้มค่ะ ซึ่งหวานก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว หวานสิเอาความส้มความเปรี้ยวเนี่ยจากบักม่วงแทนบักนาวนะคะ ถ้าหากว่าเราใส่บักนาวลงไปเนี่ย มันสิส้มจนเกินไปจ้ะสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้า ตัวหวานเองก็ยังเป็นน้องใหม่ในวงการนะคะ ยอด Subscribe ก็ยังบ่ทันหลาย ยอดผู้ติดตามก็ยังบ่ทันหลาย ยอดชั่วโมงการดูก็ยังบ่ทันหลายบ่ทันสามารถเปิดรายได้ได้จ้ะ จั่งใดจั่งใดก็ขอแรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ฝากสนับสนุนฝากส่งเสริมผลักดันให้หวาน มียอดผู้ติดตาม ยอดชั่วโมงการเข้าชม ถึงขั้นได้เปิดทำรายได้เด้อจ้า จ้า ตอนนี้สาลี่เราก็หั่นใกล้สิแล้วแล้วจ้า หั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำนะคะ มะเขือส้มเราก็ผ่าครึ่งค่ะ มะเขือส้มที่เราเอามาใส่ประกอบเมนูในการตำ ตำปูปลาร้า ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำทุกชนิดนะคะ เราสิเลือกมะเขือส้มที่เป็นลูกน้อยๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามะเขือส้มหน่วยน้อยสิมีความเปรี้ยวสูงค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นมะเขือส้มหน่วยใหญ่สิเอาไปประกอบอาหารประเภทยำค่ะ ยำวุ้นเส้น ยำหมูยอ ยำนั่น ยำนี่ ยำไข่เค็มประมาณนั้นจ้ะ จ้ะ ต่อไปเราก็มาตำกระเทียมกับพริกนะคะ ตำไปให้ละเอียดเลยค่ะ พริกนี่เราสามารถใช้พริกสดก็ได้นะคะ บางคนก็บ่มักพริกแห้ง บางคนก็มักพริกสด อิหยังก็ได้ตามใจผู้มักเลยจ้า จ้า ต่อไปก็ใส่ปูดองลงไป ใส่น้ำตาลลงไป หัวใจสำคัญของการตำปูเนี่ยนะคะ เราต้องตำปูกระเทาะปูให้ปูแตกนะคะ จะได้มีรสชาติของปูค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือส้มลงไปจ้า ตำเบาๆให้น้ำมะเขือส้มแตกนะคะ แล้วก็ให้น้ำตาลละลายนำจ้า น้ำตาลปี๊บเนี่ยต้องให้ละลายให้หมดนะคะ อย่าให้มันเป็นก้อนๆนะคะ ตำไปให้เครื่องปรุงผสมกันดีนะคะ หากสิใส่ชูรสก็ได้นะคะ ไผมักชูรสนะคะ เติมปลาร้าลงไปจ้า ตำให้ผสมกันค่ะ ตำเบาๆนะคะ ถ้าตำแห้งมันสิฟงเข้าตานะคะ หัวใจสำคัญของตำปูปลาร้าก็คือว่ามันต้องมีรสชาติของปูดอง แล้วก็รสชาติของปลาร้าที่โดดเด่นนะคะ ดังนั้นเราจึงใส่ปูดองลงไปตำผสมกับเครื่องตำลงไปแต่แรกค่ะ เราอาจสิตำบ่แห้งตำกระเทาะกระเทาะให้น้ำปูดองออกมาผสมกับเครื่องตำนะคะ มันสิได้ออกรสชาติของคำว่าตำปูปลาร้าอย่างแท้จริงค่ะ แต่คุมื้อนี้ยามมาซื้อส้มตำกินตามร้านค้าต่างๆนะคะ แม่ค้าบางคนเพิ่นสิบ่เอาปูดองเนี่ยมาตำใส่เครื่อง เพิ่นมักสิตำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วสมบูรณ์แล้วจั่งเอาปูใส่ทีหลังนะคะตำแบบนั้นมันก็เห็นอยู่ว่าเป็นโตปู แต่ว่ามันบ่ได้รสชาติของคำว่าปูปลาร้านะคะ ต่อไปเราก็ใส่หมากม่วงค่ะหมากม่วงนี่เราเอาไปสับซะก่อนจ้ะหมากม่วงที่หวานเลือกมาสิเป็นบักม่วงเปรี้ยวนะคะบักม่วงส้มจ้ะตำเทื่อนี้เราสิบ่ใส่หมากนาวนะคะเราสิเอาความส้มจากหมากม่วงจ้ะแล้วก็ตำลงไปเลยนะคะตำหมากม่วงให้น้ำหมากม่วงออกมันสิได้มีความส้มผสมอยู่จ้ะสูตรตำปูปลาร้าของหวานนี่สามารถเอาไปตำขายได้นะคะ อันนี้หวานสอนเบิดเปลือกเลยค่ะบ่ได้กักบ่ได้หยังเลยเบิ่งจบแล้วสามารถไปเฮ็ดส้มตำกินเองที่บ้านหรือว่าเฮ็ดขายได้เลยนะคะ สูตรนี้รับรองแซ่บจ้า หวานหวาน Channel confirm เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้นำแหน่เด้อจ้ะหลังจากตำได้ที่แล้วเราก็เอาผลไม้ที่เราเตรียมไว้ลงมาใส่ค่ะ เอาใส่ลงไปหมดเลยนะคะ มีทับทิมมีแอปเปิลมีหมากฝรั่งมีหมากสีดาหมากฝรั่งกับหมากสีดาหมากเดียวกันนะคะ <laughs> แล้วก็หมากสาลี่เนาะจ้ะมื้อนี้เราเอามาตำถ้าหากว่ามีส้มโอก็สามารถเอาส้มโอมาตำได้นะคะตำส้มโอก็แซ่บคือกันจ้ะจ้ะหลังจากที่ใส่ผลไม้ลงไปแล้วบัดนี้เราบ่ตำนะคะเราสิคนเอาค่ะ ค่อยๆคนนะคะ แต่ว่าหวานรำคาญเจ้าของค่ะตอนนี้อุปกรณ์การคนเราบ่สมบูรณ์แบบค่ะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นทัพพีเนาะค่ะสิเอาใส่มาคน แต่นี่ทัพพีหวานหายจ้ะโดนๆเฮ็ดกับข้าวเทื่อหนึ่งจักหายไปไสหาบ่พ้อก็ยังว่าก็ยังว่า ก็เลยต้องใช้ช้อนคนค่ะกะแล่นกะแล่นอยู่อย่าฟ้าวยามตาเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าได้ที่แล้วเราก็มาเทใส่จานนะคะ รู้สึกว่าจานที่ใส่นี่สิน้อยไปจ้ะ เกือบล้นเนาะ จากนั้นเราก็มาโรยหน้าด้วยกุ้งแห้งถั่วคั่วกุ้งฝอยนะคะ ถั่วลิสงคั่วนี่อยากให้แซ่บแนะนำว่าให้เอามาคั่วเองนะจ๊ะจะได้บ่มีกลิ่นเหม็นเหินจ้ะจ้านี่คือหน้าตาของตำปูปลาร้าผลไม้รวมของเราในมื้อนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย